5 สินเชื่อติดเครดิตบูโรก็กู้ได้ เต็มที่ก็เสียเวลา ลองไปสมัครกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยติดเครดิตบูโรหรือมีประวัติติดเครดิตบูโรมาก่อนเนี่ยทำให้การขอสินเชื่อเนี่ยมันยากนะครับ ผมมีแนะนำทั้งหมด 5 สินเชื่อเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า 5 สินเชื่อเนี้ยมีโอกาสไม่เช็คเครดิตบูโรสูงนะครับ เนื่องจากว่าอนุมัติค่อนข้างจะไวมากๆนะครับ และวงเงินเนี่ยไม่ถึง 100,000 บาทนะครับ แต่ยังไงผมก็ต้องบอกอีกรอบนึงนะครับว่าสินเชื่อทุกตัวเนี่ยจะเขียนคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็คือ การอนุมัติสินเชื่อจะพิจารณาในหลาย ๆ ด้าน การติดเครดิตบูโรเป็นหนึ่งในการพิจารณาสินเชื่อด้วยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณติดเครดิตบูโรเนี่ยก็มีสิทธิ์กู้ได้นะครับ เพียงแค่ว่าคุณอาจจะได้ยากกว่า หรือได้วงเงินน้อยกว่านะครับ เพราะว่าคุณเสียเครดิตไปส่วนหนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดเครดิตบูโรนะ แต่อย่างอื่นไม่ผ่าน เช่นอายุไม่ถึงรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ย คุณก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับนะ ดังนั้นคำแนะนำของผมแล้วกันนะ คือลองไปสมัครดูฮะ เต็มที่ก็เสียเวลานะ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครแล้วคุณอาจจะสมัครไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สมัครเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่าน 100% นะฮะ ไม่มีวันผ่านเลยเพราะคุณไม่สมัครไง ยังไงก็ต้องลองถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าคุณต้องการเงินจริง ๆ หรือเปล่านะ หรือว่าถ้าเกิดคุณกลัวเสียเวลากลัวไม่ผ่าน กลัวเสียความรู้สึกเนี่ยมากกว่าต้องการเงินนะครับ คุณก็ไม่ต้องไปขอเงินหรอกครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือเรื่องของคุณนะถ้าเกิดคุณบอกว่า เอ้ย เสียเวลาไม่ต้องไปขอหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคอะเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผมหรอก ยังไงก็แนะนำว่าลองไปขอดูก่อนนะครับ เพราะว่าเครดิตบูโรเนี่ยมันก็มีคะแนนของมันอยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยติดแต่ใช้หนี้หมดแล้วนะครับคะแนนอาจจะต่ำ แต่ถ้าเกิดคุณติดและยังใช้หนี้ไม่หมดนะครับ คะแนนก็ต่ำลงอีกนะครับ และถ้าเกิดธนาคารตัดหนี้เสียคุณให้บริษัทอื่นๆไปแล้วคุณไม่ยอมจ่ายด้วยนะ บอกตรงนะคะแนนเครดิตบูโรคุณอาจจะเหลือศูนย์ไง และการที่คุณเหลือศูนย์เนี่ยนั่นหมายถึงว่าธนาคารก็จะรู้ทันทีว่าไอ้คนเนี้ย หนี้เก่าอ่ะยังไงก็ไม่จ่าย <laughs> ใครจะกล้าให้หนี้ใหม่จริงป่ะ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณติดเครดิตบูโรแล้วคุณจ่ายหมดแล้วเนี่ย คุณควรจะลองกู้ดูนะครับ โดยสินเชื่อที่ผมจะแนะนำก็จะมี Line BK นะครับ และ Bitcash เงิน Thunder Phoenix แล้วก็ Up นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยสมัครได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่าสมัครเร็วนี่แหละ เขาเลยไม่น่าจะตรวจเครดิตบูโรนะครับ ก็ไม่น่าจะเอาเวลาที่ไหนไปตรวจเท่าไหร่หรอกนะ อันแรกนะครับ Line BK นะครับ ก็เป็นสินเชื่อที่เขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่า ผู้ที่เคยมีประวัติค้างชำระสามารถสมัครวงเงินให้ยืม วงเงินให้ยืมนาโนได้หรือไม่ บริษัทไม่มีนโยบายในการปฏิเสธในการรับสมัครขอสินเชื่อของลูกค้า แต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถรับรองได้ว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับวงเงิน ให้ยืมหรือวงเงินให้ยืมนาโนนะ เนื่องจากบริษัทมีหลักเกณฑ์พิจารณาสินเชื่อหลายอย่างนอกเหนือจากข้อมูลเครดิตบูโร เช่นอาชีพรายได้ของลูกค้า นโยบายและหลักเกณฑ์ภายในบริษัท บริษัทจำเป็นต้องพิจารณาและแจ้งผลเป็นรายบุคคลนะฮะ ก็คือบอกเลยว่าเขาเอาเครดิตบูโรมาคิดนะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด มันมีอย่างอื่นอีก ตามที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกแหละ ดังนั้นคือคุณติดเครดิตบูโรคุณก็ควรจะยื่นนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณติดแล้วคุณเคลียร์หนี้หมดแล้วนะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์หนี้ไม่หมดผมก็ค่อนข้างจะบอกได้เลยว่ามันยากนะ และอย่างหนึ่งไลน์เนี่ยมันสามารถกู้เงินผ่านได้ภายใน 30 นาทีนะครับ ถ้าเกิดคุณมีรายการเดินบัญชีกับกสิกรนะ โดยสินเชื่อตัวนี้จะมีให้เลือกแบบเดียวนะครับ เป็นสินเชื่อหมุนเวียนนะ แต่เวลาจะกู้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกระหว่างผ่อนชำระหรือชำระตามใจนะครับ ซึ่งการผ่อนชำระเนี่ยก็ต้องจ่ายเท่ากันทุกเดือนนะครับ ดอกเบี้ยถูกกว่านิดนึง ส่วนชำระตามใจนะครับ ก็ต้องจ่ายทุกเดือนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจ่ายขั้นต่ำหรือจ่ายโปะได้หมดเลยนะครับ ตามใจเลย ต้องใช้สลิปเงินเดือนในการสมัครนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีรายการเดินบัญชีในธนาคารกสิกรที่ดีพอนะครับ คุณอาจจะต้องยื่นสลิปเงินเดือนในการสมัครเพื่อขอเพิ่มวงเงินนะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆของ LINE BK นะครับ เป็นสินเชื่อรับวงเงินต้องการเงินเมื่อไหร่ก็กดได้จนกว่าวงเงินจะหมดนะ จ่ายดอกเบี้ยเท่าที่กู้ไม่ใช้ไม่เสียอะไรนะครับ วงเงินสูงสุดถึง 800,000 บาทเลยนะครับ สามารถขอเพิ่มวงเงินได้เมื่อจ่ายตรงเวลาด้วยนะ ดอกเบี้ย 25-33% ต่อปีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้รับวงเงินสินเชื่อธรรมดาหรือวงเงินสินเชื่อนาโนนะ ผ่อนได้นานสุด 60 เดือนสำหรับวงเงินให้ยืมผ่อนชำระนะครับ หรือเราจะจ่ายขั้นต่ำ 2% สำหรับวงเงินพร้อมใช้ก็ได้ อนุมัติภายใน 30 นาที ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับ คุณสมบัติผู้สมัครนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพนะ และได้ขั้นต่ำ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ แต่จะได้วงเงินนาโนมาแทนนะครับ ต้องรายได้ประมาณ 8,000 บาทนะครับ ถึงจะได้วงเงินปกติ ใช้เอกสารเพื่อยืนยันรายได้ในกรณีเป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารกสิกรนะครับ อันนี้ทำให้ช้าลงนะ ถ้าเกิดคุณไม่เคยเป็นลูกค้ากับธนาคารกสิกรมาก่อน ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน รายละเอียดอื่นๆนะครับ คือเบิกเงินได้สะดวกเข้าบัญชีไลน์แล้วโอนเข้าธนาคารได้เลย แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนตอน 3 ทุ่มถึงตี 3เนี่ยอาจจะช้าหรือข้ามวันเลยนะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม ใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญา สามารถสมัคร LINE BK ผ่านในแอป LINE ได้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับ Rabbit Cash นะครับ ก็เป็นสินเชื่อที่ออกมาใหม่ไม่นานนี้นะ ก็สามารถกู้ได้เร็วภายใน 30 นาทีเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองดูตัวนี้ได้นะ คิดว่าไม่น่าเช็คเครดิตบูโรในบางรายนะครับ โดยเป็นสินเชื่อที่เปิดให้กู้เงินระบบออนไลน์ 100% ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารใดๆนะ โดยสินเชื่อตัวนี้มีให้เลือกทั้งแบบสินเชื่อเงินสดและสินเชื่อหมุนเวียนนะ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ว่าจะกู้แบบครั้งเดียวหรือกู้บ่อยๆ คืนเร็วๆนะ ก็เลือกให้เหมาะสมได้เลยนะ สำหรับ Rabbit Cash นะครับเป็นสินเชื่อที่รับได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ต้องมีเงินเดือนหรือรายได้เริ่มต้นเนี่ย 8,000 บาทต่อเดือนก็สามารถสมัครได้เลย ใช้ e-statement เป็นตัวแสดงรายได้นะครับ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนในการแสดงรายได้นะ โดย e-statement ที่ว่าเนี่ยต้องเป็นของ 6 ธนาคารนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ กรุงศรีอยุธยา กรุงไทย ธนาคารออมสิน และ TTB เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถเพิ่มวงเงินด้วยการรักษาเครดิตจ่ายตรงเวลาได้ด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับก็จะมีสินเชื่อเงินสดรับเงินก้อนจ่ายตรงเวลาและสินเชื่อหมุนเวียนรับวงเงินกู้เมื่อไหร่ก็กดจ่ายเท่าที่กู้ไม่ใช้ไม่เสียอะไรเลยนะ วงเงินสูงสุด 100,000 บาทนะครับสามารถเพิ่มวงเงินได้ด้วยการจ่ายตรงเวลารักษาเครดิต ดอกเบี้ย 33% ต่อปีผ่อนได้นานสุดถึง 36 เดือนสำหรับสินเชื่อเงินสดผ่อนจ่ายขั้นต่ำ 2% ของเงินต้นสำหรับสินเชื่อหมุนเวียนนะครับอนุมัติภายใน 5 นาทีนะคุณสมบัติผู้สมัครนะครับสามารถสมัครได้ทุกอาชีพนะรายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือนไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน ต้องใช้ e-statement เป็นตัวแสดงรายได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งรองรับของ 6 ธนาคารก็คือธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและ ธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับหรือ TTB นั่นเองนะ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน และเรื่องอื่นๆนะครับก็เบิกเงินสะดวกเข้าบัญชีธนาคารได้ทันทีสมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม ใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญาสามารถดาวน์โหลดแอปเพื่อไปสมัครสินเชื่อและ Rabbit Cash ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตัวที่3นะครับเงิน Thunder นะฮะก็แนวเดียวกันกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วนะคือเป็นพวกที่แบบกู้เงินได้ไวแล้วก็วงเงินสูงสุดแค่ 50,000 บาทนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับแต่ว่าบางรายอาจจะโดนเช็คนะโดยเงิน Thunder เนี่ยไม่ต้องการสลิปเงินเดือนนะครับใบรับรองเงินเดือนก็ไม่ต้องการนะครับถึงมีก็ยื่นไม่ได้นะครับดังนั้นโยนทิ้งไปได้เลยนะซึ่งผมบอกเลยนะว่าเป็นข้อดีที่ทำให้ทุกอาชีพเนี่ยสามารถยื่นกู้กับเงิน Thunder ได้เลยนะ ข้อแม้ของเงิน Thunder ที่คุณต้องรู้นะครับคือเงิน Thunder เนี่ยต้องใช้ e-statement ของธนาคาร 9 ธนาคารนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือกสิกรไทยกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรี TTB ไทยพาณิชย์ธอสธกสและออมสินนะครับ ส่วนธนาคารอื่นๆไม่สามารถยื่น statement ได้นะครับโดยสินเชื่อตัวนี้เงิน Thunder เนี่ยจะมีให้เลือก2แบบก็คือสินเชื่อเงินสดและสินเชื่อหมุนเวียนนะโดยสินเชื่อเงินสดเนี่ยก็จะรับเงินเป็นก้อนเข้าบัญชีสามารถทยอยจ่ายเงินคืนเท่ากันทุกเดือนสูงสุด15เดือนได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะโปะก็ได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการกู้ครั้งเดียวนะครับถ้าเกิดต้องการกู้บ่อยๆเนี่ยแนะนำเป็นสินเชื่อหมุนเวียนแทนนะเขาจะให้มันเป็นวงเงินแทนนะต้องการเงินเท่าไหร่ก็กดมาใช้เท่านั้นนะครับกดแค่ไหนจ่ายเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช้ไม่เสียเงินไม่เสียอะไรนะ โดยขั้นต่ำของการจ่ายเงินก็คือ 2% ของเงินต้นบวกดอกเบี้ยเท่านั้นเอง จะโปะจะปิดอะไรก็ได้หมดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เงินขาดมือบ่อยๆ ต้องการกู้ระยะสั้นๆ ต้องการเงินทันที สัปดาห์หน้าค่อยคืน เดือนหน้าค่อยคืน อะไรประมาณนี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆก็มีนะครับ ก็คือเป็นสินเชื่อเงินสดและสินเชื่อหมุนเวียนให้เลือกตามที่เราต้องการนะครับ วงเงินสูงสุดคือ 50,000 บาทนะ อนุมัติภายใน 15 นาทีสามารถถอนเงินได้เลย ดอกเบี้ย 33% ต่อปี ผ่อนได้นานสุด 15 เดือน คุณสมบัตินะครับ ก็สมัครได้ทุกอาชีพ และได้ขั้นต่ำไม่ได้แจ้งเอาไว้นะครับ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน ให้ใช้ e-statement ของธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ ทั้งหมด 9 ธนาคารก็คือกสิกรไทย กรุงไทย กรุงเทพ กรุงศรี TTB ไทยพาณิชย์ ธกส. ธอส.และออมสินนะครับ เบิกเงินสะดวกเข้าบัญชี SCB หรือพร้อมเพย์ได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน รายละเอียดอื่นๆนะ ก็จะมีสมัครฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญาสำหรับสินเชื่อหมุนเวียน ต้องมีแอป SCB Easy นะครับ ซึ่งคุณสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปดาวน์โหลดแอปเงิน Thunder ได้เลยนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ Phoenix นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าสินเชื่อพวกนี้มันกู้ได้ไวนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเช็ค ซึ่งมี 2 ตัวนะครับ ก็คือ Phoenix กับ Phoenix Ignite นะครับ โดยผมจะพูดถึง Phoenix ธรรมดาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า Phoenix Ignite เนี่ยสำหรับคนที่เงินเดือนมากกว่า 30,000 บาท และมีสลิปเงินเดือนเท่านั้นนะ โดย Phoenix ธรรมดาเนี่ยสามารถยื่นกู้ได้โดยที่ไม่ต้องมีเอกสารแสดงรายได้ใดๆ ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ไม่ต้องมีใบรับรองเงินเดือนนะครับ เพราะว่าเขาไม่เอาเลยนะ เพียงแค่ต้องรับเงินเข้าบัญชีธนาคารเท่านั้น และต้องเป็น e-statement ของ 6 ธนาคารนี้นะครับ ก็คือไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ออมสิน กรุงไทย กรุงศรีอยุธยา และ TTB นะ ส่วนธนาคารอื่นไม่สามารถส่งเอกสารได้เลยนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อหมุนเวียน กู้แล้วจ่ายคืน กู้ได้อีก ไม่ใช้ไม่เสียดอกเงิน ไม่เสียดอกเบี้ย ไม่เสียค่าธรรมเนียม เงินกู้สูงสุด 100,000 บาทนะครับ สามารถเพิ่มวงเงินได้เมื่อเราจ่ายตรงเวลานะ ดอกเบี้ย 33% ต่อปี ผ่อนได้นานสุด 12 เดือน อนุมัติภายใน 5 นาที คุณสมบัติผู้สมัครนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพ รายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือน ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน หรือใบรับรองเงินเดือน ต้องใช้ e-statement เป็นตัวแสดงรายได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยต้องเป็น 6 ธนาคารนี้เท่านั้นนะ คือธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ กรุงศรีอยุธยา กรุงไทย ธนาคารออมสิน TMB ธนชาติ หรือ TTB นะครับ เบิกเงินสะดวกเข้าบัญชี SCB หรือพร้อมเพย์ได้ทันที สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ตัวที่ 5 นะครับ สินเชื่อ UP ของ SCB นะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกนิดนึงนะว่าเขาเขียนไว้เลยนะครับว่าต้องเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเสียมาก่อนด้วยนะ ผมก็เลยรู้สึกก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ <laughs> ว่าแบบมันเช็คหรือมันไม่เช็ควะ แต่ด้วยความที่ว่ามันเช็คเร็วอะไรพวกนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเช็คจากในธนาคารเป็นหลักอะถ้าเกิดคุณเคยมีประวัติเสียกับ SCB มาก่อนเนี่ยน่าจะยากสำหรับอัพนะ แต่ถ้าเกิดคุณเคยมีประวัติเสียกับที่อื่นมา แล้วคุณไม่เคยกู้กับ SCB เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีสิทธิ์กู้ได้ก็ได้นะยังไงก็ลองดูนะครับ ซึ่งสินเชื่ออัพจาก SCB เนี่ยเป็นสินเชื่อเพียงตัวเดียวที่ผมเห็นว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับ มีข้อแม้ 2 อย่างก็คือ คุณต้องมีบัญชี SCB และมีแอป SCB Easy พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณต้องสามารถกดสมัครแอปในแอป SCB Easy ได้นะ ซึ่งผมยอมรับเลยนะครับว่าผมไม่สามารถสมัครได้นะครับ เพราะมันไม่ยอมให้ผมกดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมมีบัตรเครดิตแล้วมีบัตรกดเงินสดของ SCB อยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเราทำยังไงดีนะ แต่จากที่ให้คนอื่นกดสมัครดูนะ มันก็โอเคจริงๆนะครับนะเร็วจริงๆ โดยถ้าเกิดว่าคุณสมัครได้นะครับ คุณจะไม่ต้องส่งเอกสารใด ๆ เพิ่มเติมเลยนะครับ เพียงแค่วงเงินเริ่มต้นของเราเนี่ยจะได้แค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ คือถ้าเกิดคุณส่งเอกสารเนี่ยคุณจะได้วงเงินเริ่มต้นสูงกว่านี้ละกัน ที่เหลือก็คือเราต้องยืมยืมคืนคืนจ่ายตรงเวลาเพื่อรักษาเครดิตนะครับ เขาจะให้วงเงินมาเพิ่มในอนาคตนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเอกสารแสดงรายได้และรับเงินสดมากๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องกู้บ่อยๆ กู้ให้เต็มวงเงินนะครับ แล้วจ่ายคืนให้ตรงเวลานะครับ ห้ามจ่ายช้าโดยเด็ดขาดนะ เพื่อที่จะได้รับการพิจารณาวงเงินเพิ่มขึ้นในอนาคตนะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของแอปจาก SCB นะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อหมุนเวียนนะครับ กู้แล้วจ่ายคืน กู้ต่อได้อีก ไม่ใช้ไม่เสียเงิน ไม่เสียดอกเบี้ย ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆนะครับ วงเงินสูงสุดคือ 40,000 บาทนะครับ สามารถเพิ่มวงเงินได้เมื่อจ่ายตรงเวลานะครับ อนุมัติไวภายใน 5 นาทีสามารถถอนเงินได้เลย ดอกเบี้ย 25% ต่อปี แต่ว่าเราจะมีคอยเนี่ยไว้ใช้ลดดอกเบี้ยด้วยนะ ซึ่งคอยเนี่ยมันก็มีวิธีการหักมันด้วยนะครับ ผ่อนได้นานสุดคือ 12 เดือนนะ คุณสมบัติผู้สมัครนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพนะ และได้ขั้นต่ำไม่ได้บอกไว้ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องใช้ใบรับรองเงินเดือน ไม่ต้องใช้ statement นะครับ แต่จะได้วงเงินเริ่มต้น 1,000 บาท แล้วค่อยไป ทำเครดิตเพื่อเพิ่มวงเงินทีหลังนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันด้วยนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะมีเนี่ยเบิกเงินสะดวกเข้าบัญชีได้เลย สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม ใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญา ต้องมีแอป SCB Easy พร้อมใช้งานเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสินเชื่อตัวนี้เราต้องไปสมัครในแอป SCB Easy เท่านั้น ยังไงก็เป็นทั้งหมด 5 สินเชื่อที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรหรือเคยมีประวัติไม่ดีมาก่อนนะครับ ก็ควรจะลองยื่นกู้ดูนะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้สูงพอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้เราทำดีเคลียร์หนี้หมดแล้วทำเครดิตให้มันดี และมีรายได้ประจำด้วยนะครับ มันก็มีโอกาสกู้ที่สูงมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครลองสมัครตัวไหนแล้วสามารถสมัครผ่านแล้วนะครับ ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าสมัครตัวนี้ผ่านแล้วได้วงเงินเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าการบอกวงเงิน การบอกว่าสมัครผ่านแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การอวดนะ แต่มันคือการบอกให้คนอื่นๆที่เขามาดูคลิปผมเนี่ยในอนาคตอะคนที่เขาต้องการเงินอะ คนที่เขาอยากกู้เงินในระบบอะคนที่เขาไม่อยากไปพึ่งเงินนอกระบบ ไม่อยากไปพึ่งคนอื่นอะให้เขาเห็นว่าแบบเฮ้ยคนนี้ก็กู้ได้ คนนี้ก็กู้ได้ เขาจะได้มีกำลังใจในการกู้ไง ผมบอกเลยนะว่ามันคือการทำบุญครั้งใหญ่เลยนะ ถ้าเกิดคุณสามารถทำให้คนคนหนึ่งอ่ะ กู้เงินในระบบ ไม่ไปกู้เงินนอกระบบ ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินจนแบบแย่ เพราะว่าบอกเลยนะว่าคนที่ดูคลิปเนี้ยผมก็ยอมรับเลยนะว่าคงจะมีปัญหาเรื่องเงินกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยยังไง ก็คงไม่อยากให้มันเกิดปัญหามากกว่าเดิมใช่ไหมยังไงนะครับก็รบกวนหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กู้เงินผ่านแล้วนะก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะว่ากู้เงินผ่านแล้วนะเป็นยังไงบ้างได้วงเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย จะได้มีกำลังใจกันทุกคนนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วใต้คอมเมนต์นี้หน่อยนะฮะก็จะขอบคุณมากๆนะมันก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมได้ดีมากๆเลยนะครับหรือถ้าอยากจะให้กำลังใจมากกว่านั้นนะครับคุณก็สามารถไปซื้อของในแอป Shopee หรือ Lazada ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะก็จะได้ค่าคอมนิดนึงนะครับเป็นค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงกาแฟผมเลี้ยงข้าวผมเลี้ยงบุฟเฟ่ผมได้หมดเลยนะครับไปที่ YouTube นะแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับก็จะมีให้เลือกเลยนะครับว่าเลี้ยงอะไรบ้างนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการสมัครสมาชิกช่องผมเนี่ยผมไม่มีอะไรให้นะครับเพราะผมบอกเลยนะว่าผมตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เท่าที่ผมเห็นเลยนะครับเชื่อว่า 90% เนี่ยผมตอบคอมเมนต์หมดเลยนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่รู้จะให้อะไรพิเศษนะครับสำหรับคนที่มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรผมนะครับแล้วก็นิดนึงนะครับกดสมัครเสร็จแล้วอย่าลืมกดยกเลิกด้วยนะครับเพราะว่ามันจ่ายทุกเดือนนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่กดยกเลิกเนี่ยผมก็จะได้กินทุกเดือนได้เรื่อยๆนะครับนะก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินเพื่อใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับกู้เงินเพื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับและยังไงก็รักษาเครดิตไว้ให้ดีที่สุดด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องทางการเงินแล้วก็วิกฤตทางการเงินในปัจจุบันนี้ไปให้ได้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย